สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าจะมีการทำนายดวงชะตาหลายรูปแบบให้กับท่านสมาชิกนะคะ นะคราวนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนทั้ง 7 วัน นี่เราก็จะมาดูคนชาววันพุธ คนที่เกิดวันพุธ ความรักในช่วงครึ่งปีหลัง 2568 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับชาววันพุธเนี่ย จริงๆแล้วคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดได้ แม้กระทั่งเรื่องความรักก็เหมือนกัน เจ้าชู้นะ รักหลายๆคนพร้อมๆกันนะไม่รู้เขาทำได้ยังไงความสามารถพิเศษของชาววันพุธ ในบางท่านเนี่ยยิ่งถ้าเกิด คนวันพุธราศีเมถุนนี่ยิ่งโอ้โหหาตัวจับยาก แต่ถ้าเขามีครอบครัวเขาก็จะรักครอบครัวนะ บอกได้เลย นะคะ เอาใจเก่ง นะคะ ในช่วงนี้ก็เหมือนกัน เจ้าชะตาเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีทางเลือกนะ คุยกับคนที่อยู่ใกล้กับคนที่อยู่ไกล คนที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็คว้าไว้ก่อน เพราะอะไรมีความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ต่อกัน คนที่อยู่ไกลๆก็คุยไว้เริ่มงอกเงย เริ่มพัฒนาประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะไปแยกสถานะให้นะคะ คนรักเองเนี่ยนะ ก็มีความรู้สึกว่า มันมีปัญหายังไงก็เขาก็ต้องทำใจนะ ก็ยังรักอะว่างั้นเถอะ บางท่านนะ บางคู่ก็อยากออกงานอยากไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่นะคะ ก็คือมันเป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ย นะกับความเจ้าชู้ก็ต้องอดทน นะอยากตัดก็ตัดไม่ได้ อยากเลิกก็เลิกไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ในอนาคตข้างหน้านี่ก็รู้สึกว่า อยู่ มีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกัน มีโอกาสที่จะ คนที่มีปัญหามีโอกาสปรับความเข้าใจ จริงๆแล้วช่วงนี้ชาววันพุธนี่ปัญหาความรักรู้สึกจะน้อยนะ แทบจะไม่มีปัญหาเลย แต่ก็มีบ้างอ่ะเป็นเรื่องปกติของชีวิตความรักครอบครัว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีครอบครัวนะ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย บางท่านนะ หรือบางคู่เนี่ย คนรักอาจจะออกไปถือศีลออกบวชก็ได้ นะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ยัง ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ แต่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะความอดทน นะคะ ใจเย็นนะ คนรักออกบวชถือศีลเนี่ย ความเจ้าชู้ของชาววันพุธก็ขอคุยซะหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ก็รักครอบครัวไม่ไปไหนนะคะ ถือว่าดีอยู่นะคะชาววันพุธเนี่ย แต่จะมีปัญหาบ้างกับคนที่คบกันเนี่ยลำบากยังไงก็ไปด้วยกันลำบากยังไงก็จะอยู่อะ ลำบากยังไงก็ไม่ทอดทิ้งกันน่ะ มีโอกาส เขาเรียกว่า มีปัญหาก็ปรับความเข้าใจ มีโอกาสที่จะง้อกลับมาคืนดีกันในความสัมพันธ์ยังมีผลประโยชน์ต่อกันอยู่หลายๆอย่างสร้างร่วมกันน่ะ นะคะมันไปจากกันยาก อยากแต่งงานนะบอกได้เลยคนที่คบกันเนี่ย บางทีปัญหามันเกิดขึ้นจากอาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนหรือแฟนเก่าเนี่ยเข้ามาพูดคุยมันก็คุยกันไปตามภาษาของคนที่มีเสน่ห์หรือมีความเจ้าชู้อะ แต่มันก็ทำให้คนรักมีความรู้สึกว่า เสียใจไม่น้อยแต่ก็ยังไงก็ไม่ไปจากกัน เพราะนั้นอนาคตมีโอกาสที่จะเปิดตัวนะคนที่คบกันเนี่ย ถึงขั้นที่ถึงแม้ว่าคนรักเขาก็อยากจะแต่งงานเหมือนกันนะอยากจะแต่งงานแล้ว นะอยากจะเปิดตัว สร้างอนาคตร่วมกันแล้วนะเนี่ยชาววันพุธเนี่ยคนที่คบกันนะลำบากก็ไม่ไปไหน มีปัญหาก็ยังอยู่ด้วยกันน่ะ มันก็ดีนะเป็นสิ่งที่ดี นะคะแต่ก็ต้องตั้งเงื่อนไขตั้งกฎขึ้นมานะชาว คนที่คบกันเนี่ยคนที่วันพุธเนี่ย เพราะนั้นต้องอดทนและลำบากก็อยู่อย่างที่บอกไม่ไปไหนหรอกนะคะก็ถือว่ายังรักอยู่ นะส่วนคนที่เป็นโสดเนี่ย ส่วนคนที่เป็นโสดนะจริงๆแล้วเขาก็อยากคุยนะ อยากคบอยากคุยอยากมีใครเข้ามาแต่กลัวมากกับการเป็นมือที่สามบอกได้เลยชาววันพุธเพราะเขากลัวนะเขาคุยนะเขามีเสน่ห์เขาก็คุยทั้งคนใกล้คนไกลอ่ะ กำลังพัฒนานะ กำลังพัฒนาแต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่จริงจัง เขาเป็นคนที่ยังไม่ลืมอดีต นะ เขาอยากมีใครสักคนเหมือนกันอยากจะจริงจังเข้าอยากจะจริงจังกับใครสักคนเหมือนกันเนี่ย นะคะในความสัมพันธ์ก็จะเริ่มดีขึ้นนะแต่ชาววันพุธนี่ไม่ได้คุยคนเดียวนะ คุยแบบ คุยหลายคนนะแล้วเขาดูแบบ เขาจะคุยแบบมีเหตุมีผลคุยแบบ คนที่จะเข้ามาคุยกับเขาเนี่ย คุณต้องมีคุณสมบัติ 1 2 3 ทำงานไหมมีเงิน รวยไหม อยู่ด้วยกันไม่ต้องการที่จะกินเกลือ ต้องการที่จะ สร้างสรรค์ความรัก ประมาณนั้นแล้วก็กลัวที่สุดก็คือการเป็นมือที่3นะคะชาววันพุธที่เป็นโสดเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะคุยหลายคนเพราะความมีเสน่ห์ของเขา นะแต่เขาก็เลือกคุยแบบมีเหตุมีผล นะคะ มีโอกาสพัฒนานะคนโสดนี่บอกได้เลยมีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนกันอยู่ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาก็คุยนะเขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะคุย อยากจะพัฒนาต่อ แต่เขาเป็นคนที่ยังไม่ลืมอดีต ในบางคนเนี่ยนะบาง คนที่เป็นโสดเนี่ยคนที่เข้ามาคุยกับชาววันพุธ บางที ยังไม่ลืมคนรักแต่ทำเพื่อประชดฉันอยากจะแต่งงานไปแล้วฉันจะอยากจะมีใครและลบเลือนอดีตประมาณเนี้ย ดังนั้นความรักที่อยู่ในใจเขามันจึงเกิดขึ้นยากมาก นะ สำหรับคนที่เข้ามานะหมายถึงคนโสดนะ เนี่ยที่เข้ามาคุยกับชาววันพุธเนี่ย ต้องแสดงความจริงใจกับเขาละ ความเจ้าชู้ของคุณถ้ามีเขาคุณก็เลือกเขา ว่าจริงๆแล้วชาววันพุธถึงแม้จะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้นะ มีความเจ้าชู้ก็ตามแต่ถ้าเขามีครอบครัวหรือมีใครเนี่ย เขาก็จะยึดมั่นกับคนคนนั้นนะก็จะรักเอาอกเอาใจเก่ง แต่ถ้ายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็ กรุ้มกริ่มไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะสำหรับชาววันพุธเนี่ย นะคะ ถือว่าอนาคตความรักมีโอกาสที่จะดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหามีโอกาสไป เปิดตัว มีโอกาสที่จะพัฒนาคบกันเป็นแฟน ส่วนคนที่มีครอบครัวอาจจะให้อิสระ นะ ไม่ต้องยึดติดอะไรมาก ประมาณนั้นเราใจเย็น กับปัญหาที่เกิดขึ้นคุณจะมี แอบคุยกับคนโน้นคนนี้บ้างก็ใจเย็นหรือบางท่านอาจคนรักก็ถือศีลออกบวชนี่แหละเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันด้วยความอิสระให้อิสระซึ่งกันและกัน สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ จริงๆชาววันพุธก็ไม่มีอะไรมากเราก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรมากนัก จะมีบ้างกับคนที่คบกันนี่แหละ ลำบากไงฉันก็ไม่ไปโดยเฉพาะปัญหาที่มีบุคคลอื่นเข้ามาเนี่ย จะเป็นเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าเนี่ย นะเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตั้งเงื่อนไขกับคนรัก ยัง สร้างอนาคตร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกัน นะลำบากก็ต้องอยู่ประมาณนั้นบางท่านซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันเนี่ย ลำบากก็ต้องทนเพราะนั้นถ้ารักกันอยู่ก็ต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ คนรักเขาก็อยากแต่งงานเหมือนกัน นะ ก็อยากแต่งงานเหมือนกัน ก็ถือว่า ปัญหาน้อยนะคะสรุปทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ถือว่ายังรักกันอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีความเจ้าชู้อยู่บ้างนะหรือไม่พอใจกันบ้างงอนกันบ้าง ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจมีโอกาสง้อ มีโอกาสกลับมาคืนดีกันอะไรประมาณนี้นะคะก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาววันพุธอย่างไรก็ตามก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ดูเป็นแนวไปนะคะอย่าเคร่งเครียดนะดูเพลิดเพลินไป นะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ